เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พลตรี คณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 มอบหมายให้ พันเอก ชวลิต จันทวงษ์ ช่วยราชการกองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ มณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมกิจกรรมในโครงการปลูกป่า และป้องกันไฟป่า และวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2564 ณ ที่สาธารณประโยชน์หนองผือ บ้านนาโพธิ์ หมู่ที่ 7 ตำบลนางิ้ว อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุเทพ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี โดยการปลูกป่าในครั้งนี้มีเนื้อที่ประมาณ 9 ไร่ ใช้กล้าไม้ทั้งหมด 2,000 ต้น ประกอบด้วยไม้ 5 ชนิด คือ ยางนา ตะเคียนทอง พิกุล หว้า และพะยอม ปลูกตามแนวทางปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 100 คน จังหวัดขอนแก่นมีเป้าหมายปลูกป่าตามโครงการในปี 2564 จำนวน 884.18 ไร่ แบ่งเป็นป่าอนุรักษ์จำนวน 653.18 ไร่ ป่าสงวนแห่งชาติจำนวน 131 ไร่ และที่สาธารณประโยชน์จำนวน 100 ไร่ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรม และเป็นพื้นที่ป่าสาธารณะอันเป็นแหล่งประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน